แต่ลูกผมยิงอ่ะ ดูยังไงก็ไม่เข้า
เข้าอยู่แล้วแล้วพอมันย้อยพอดีไง
ย้อย
มันย้อยพอดี
ประตูเขาก็ไม่
เข้ามันไกลใช่ไหม
ไม่ทันจะไม่ทันจะไม่ถึง มันก็ไม่ได้ไกลมากหรอกแต่ว่ามันย้อยข้ามมือพอดีไงจังหวะมันย้อยข้ามมือแล้วมันเสียบพุทลงพอดี
ผมก็กะแบบไม่ต้องยิงแรงยิงแรงก็ไม่เข้า
เหมือนผมเคยไปสู้แหละที่สนามเล็กอ่ะยิงอย่างนี้แหละโค้งข้างบนนึกว่าออกไง
ต้องยกยกนี้แหละ
เคยเข้าสามครั้งแล้ว เออ มันสูงพี่ผมนึกว่าออกสามครั้งแล้วโดน
เพราะไอ้โกมันชอบเดินออกมาไกลไงเวลาเตะ โกชอบเดินออกมา
ใช่ใช่บางคน
รู้ตัวก็ไม่ทันแล้ว
บางคนเพลินนะ เดินเดินขึ้นมาเรื่อยๆ
เพราะส่วนใหญ่จริงมันกะเน้นแรงกันอย่างเดียวไอ้กลางสนาม
ใช่ เขาเน้นแรง
เออเขาเน้นแรงอย่างเดียวโกชอบเดินออกมาเนี่ย เห็นหลายทีแล้ว
โอ้พี่ปอมแม่งอย่างฟิตสามเกมเลยเหรอ
โคตรฟิตอ่ะแกฟิตหาย
โอ้
ก็ดูแกไปเล่นบอลแข่งโอ้โหวิ่งอยู่คนเดียวอ่ะ กับพี่เสรีอ่ะโอ้โหวิ่งชิบหายสองคน แกเอาแรงมาจากไหนวะอายุก็เยอะกว่าผมทั้งนั้นเลยยังวิ่งไม่ไหวเลย แกวิ่งไม่หยุดเลยนะ แล้ววันแข่งแกเล่นแบ็คอ่ะโอ้โหเติมสุดอ่ะ
โอ้ เหนื่อยแล้วนะ
ขึ้นสุดลงสุดอ่ะ
ถ้าไม่เติมไม่เป็นไรไงนี่เติมด้วย
เออขนาดผมอยู่แค่กลางสนามนะขนาดไม่ได้ขึ้นไปหน้าประตูด้วยเนี่ยเดินให้ครึ่งหนังเดินขึ้นเดินลงยังเหนื่อยยังหมดเลย แกวิ่งพี่เสรีข้างหน้าโอ้โหวันแข่งวิ่งพลาดเลยอ่ะ แล้วเล่นเต็มเวลาตลอดด้วยนะ โคตรฟิตเลย
กำลังใจนะพี่เนาะกำลังใจในการเล่น
ฟิตดีหาย
ผมลงครึ่งหลังผมยังเหนื่อยเลยเกมครึ่งหลังเกมเดียวอ่ะ แค่แค่ไล่เฉยๆนะ
ถ้าบอลแข่งนี้ไปแข่งต้องบอกเขาจัดโปรแกรมอย่างนี้แหละเอาทีมแบบคู่ขี้เจอกันก่อน
อืม
ถ้าเราไปเจอทีมแข่งก่อนสองทีมแล้วหมดกำลังใจเล่นเลย
เท่านั้นเรามีประตูดีนะพี่มีสิทธิชนะนะเกมแรกอ่ะ
แต่เรายิงที่ยิงขว้างก็เยอะนะ ก็โดดไม่กี่ลูกนะวันนั้น
โอ้ยแพ้เกมนั้นลูกเอง แพ้ลูกเดียว ใต้ท็อปไปก็มีสิทธิ์มีสิทธิ์เลยแหละพี่
ผมอ่ะมันอยู่แต่ว่ายังไม่ถึงคน
เดี๋ยวขอ
โอ้โหมันไม่มีลมเลยเนาะ
อืมแต่วันนี้ไม่มีลมเลย
ผมเจอผมเจอ
อาทิตย์นี้ลิเวอร์พูลเตะวันไหนวะเสาร์หรืออาทิตย์
ไม่รู้เลยพี่ไม่ได้ดูเลยผม
ยังไม่ได้เอาทีวีไปซ่อมเลยดูในมือถือไม่สนุก
ดูมือถืออ่ะพี่โหจบเลย
จับ ชี้เลย
ทีวียังไม่ได้ซ่อมอ่ะทีวีเพิ่งเอามาจากคอนโด
เอ้ย เล่นเหนือชั้นเลย
เปิดติดติดดับดับดู
ซ่อมคุ้มเหรอพี่
ไม่รู้ดิ
จอแบนมันเดี๋ยวนี้มันอะไรนะแผงมันเหรอแผงชอบเสียนะ
มันมันแบบ กระพริบยังไม่ทันติดภาพอ่ะเหมือนมันติดปุ๊บแล้วมันตัดดับเลย
จอภาพอะนะ จอภาพอะแล้วส่วนใหญ่จอแบน
เสียดายอ่ะห้าห้า
ไม่กี่ปีก็พังแล้วพี่
อืมแต่ตัวนี้มันเคยมาซ่อมรอบนึงแล้ว
เรียบร้อย
อยากเปลี่ยนเหมือนกัน ไม่รู้จะไปไว้ไหน เดี๋ยวนี้ทีวีถูกแล้วหมื่นกว่าบาท
เออ
ยี่ห้อลองๆก็ดีนะ
เอาแบบจอโค้งเลยพี่ ไม่รู้ดูจริงมันเป็นไงเนาะ
อืม
ดูสัญญาณ
ไม่มันจังหวะมันแบบ
สัญญาณฟรีอ่ะ
ถ้าดูตรงๆก็น่าจะดีแต่ถ้ามองข้างๆเวลา ไม่รู้มันดีหรือเปล่า เขาบอกให้ซื้อยี่ห้อรองๆก็พอแล้วพวกไฮเซนพวกอะไรเดี๋ยวนี้โอเคแล้ว
ระวังระวังระวัง
บอกพวกไฮเซนพวกอะไรดีแล้ว
อืม
พวกตู้เย็นพวกแอร์มันก็จะดี
โซนี่เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยโฆษณาเหรอพี่
เออไม่เห็นเลย
ไม่ค่อยเห็นนะ
มันไม่ออกตัวใหม่อะ
แต่ทนนะของผมโอ้โหตั้งแต่ปีห้าสี่ตอนนี้ยังอยู่ได้อยู่เลย ทนจอแบนนะ
มันทนแหละแต่เวลามันซ่อมมันแพงแบรนด์มันขึ้นชื่อเนาะ
เออเสียก็คือทิ้งอะพี่ <laughs> ไม่ซ่อมแล้ว
ใช่ ของพวกนี้มันดีจริง
อุ้ยไม่ได้ใช้ประมาณโอ้โห ไม่ได้ใช้เลยเกือบปีอะแล้วก็มาใช้ต่อมันก็ยังทนอยู่
ไม่แล้วสมัยก่อนมันแบบวัสดุมันดีกว่าสมัยเนี้ย วัสดุสมัยนี้คือมันดีจริงเหรอว่ามันมันเน้นถูกอ่ะ
แต่ฟังก์ชันมันเยอะฟังก์ชันมันเยอะ
มันก็เลยดูแบบบาง
ฟังง่ายนะ
ไม่แหมมันก็ไม่ได้ใช้เลยหรอกเราก็ไม่ได้ใช้ เอาจริงปรับระบบเนี่ยไม่ได้ใช้เลย
โอ้ไม้โคตรฟิตเลยว่ะ
ก็ปล่อยมันจะปิดดัง
เดี๋ยวดูก่อน
พี่เดียว
ปล่อย
แต่ใส่อันเนี้ยดี มันถามว่าเจ็บไหมมันเจ็บของเก่าแต่ว่ามันไม่ได้เจ็บเหมือนใส่ไอ้คู่นั้นน่ะ
เออก็ถึงบอกไงมันอยู่ที่รองเท้า
อุ้ย
ถ้าใส่คู่นั้นนะผมว่าวันนี้เรียบร้อย แต่ถามว่าเจ็บไหมยังเจ็บอยู่หน่อย
ไม่เหมือนเราเออ
ถ้าสองเจ็ดศูนย์จะเอาอยู่ที่สองเจ็ดห้าใส่ไม่ได้ใหญ่
แล้วบอลก็ไปฝั่งนู้น
สังเกตเลยไม่มุมใดก็มุมหนึ่ง
ใช่ถ้าใครถ้าใครอยู่ขวาก็จะกองอยู่สี่คน
คนตรงที่ผมยืนอยู่
ใช่ สามสี่คน
เองเองไม่เจอเกมเจอทุกเกมเลย
สี่คนอยู่ฝั่งนี้ก่อนสบาย
ดูวันอาทิตย์ก่อนถ้าลิเวอร์พูลไม่ได้เตะว่าจะเสียดไปเล่นด้วยอยู่
จับไม่ทัน
ฝั่งนู้นกองกัน
ผมลงชื่อให้ผมไม่น่าจะได้ไปหรอกพี่ไม่ไม่ค่อยว่างเลย
ผมว่าลงชื่อในเฟซนั่นแหละ
อ๋อ ไปกับกลุ่มเด่นไหมล่ะเด่นเคยเล่นกับเรานะพี่เคยเจอเปล่าวะ มาร์คมันก็ไปนะพี่เกิดได้รู้จักสองสามคนไง
ผมไม่แน่ใจผมจริงที่เล่นผมก็มีเล่น เนี่ยพวกไอ้ติ้งพวกนี้
อ๋อ
ก็ตามผมไปเล่นทุกวันแหละ
มีคนรู้จักอ๋อมีคนรู้จักอยู่แล้วนะนี่ก็ได้นะ
แต่ไปเล่นสนามอื่นเนี่ยส่วนใหญ่
เออ
ได้เพราะอย่างบอมเมื่อกี้สวยเนี่ย
ไม่รู้จักเลยไปคนเดียวนี่ไม่หนุกนะเดี๋ยวนี้นะ
ใช่ มันก็สนุกเราเล่นเรียบๆถ้าเจอทีมที่แบบ เล่นแบบอย่างเงี้ยเออให้บอลได้อะไรได้ก็สนุกเลย แต่ไปเจอบอลแบบ หวงบอลเล่นแบบพวกเดียวกันเอง
ไม่
ทำไม่ได้เลย
ก็เหมือนวันที่เราไปเล่นแฮตทริกอะที่เด็กมาสี่คนแล้วมันเคาะกันเองตอนแรกอะนี่เล่นกันอยู่สี่คนอะ อย่างนั้นเราไม่สนุกไง
ไปที่ไหนก็ได้ขอให้เล่นแบบรุ่นสามสิบอัพหน่อยอ่ะผมว่าได้หมดแหละพี่
เล่นแบบสนุกสนุกหน่อยไม่ซีเรียส
เออถ้าเด็กเยอะเกินก็ไม่ค่อยให้เรา เอ้ย
นี่ไปเล่นตามกลุ่มนี่ต้องดูเลยโพสเลยว่าวัยทำงานหรือว่าวัยอะไร
ลื่นอ่ะลื่นแล้วมันถนับอ่ะ พัดอกกระโดนเนี่ยอยู่อยู่เนี่ยดูบ้านไปไหน
นี่พี่เอวพี่เอวจำเสียงกับจำหน้าไว้ตัวนี้เลย
ไม่กูนึกว่าไอ้พจน์
มันอยู่หลังไอ้พจน์ไง
ไม่ได้
พจน์มันยืนอยู่เสียงเสียงไอ้นี่หลังเข้าหลังเข้ามันมันจะหลอยพจน์
กูก็หันแล้วแตะเลยเพราะไม่ได้มองอยู่แล้วไงเสียงมาจากข้างหลังก็นึกว่าเออ
หลังพี่หลังผม
แล้วไม่เห็นนะเฮียบอลออกจากเท้าไปแล้วก็เห็นนะ
คือถ้ามันแรงหน่อยมันยังอ้าโอเคคือมันเบาเยอะ
นั่นไง
มันก็ไม่กล้าจ่ายแรงมากเฮียบอลแม่งบอลมันกิ้งเร็วอ่ะบอลมันแป๊บ
โอ้โหย
ใช่บอลเร็ว
เห็นมันใกล้ๆก็ไม่กล้าจ่ายแรงมาก
ไอ้หวานก็หายไปเลยที่มาหายหวานแล้วพี่จอร์จหวานไปไหน
เออ
หวานหวานมันแก๊งใครอ่ะ
หวานก็มากับ
หวานมากไก่ท็อปไง
ใครนะ
เพื่อนในท็อป
หวาน หวานท็อปแล้วอีกคนนึงอีกคนนึงอีกคนนึง
เออท็อป
หวานท็อป
คนหนึ่งน่า
เตอร์เหรอ
เออเตอร์อยู่ทีมเนี่ย
เตอร์ไปแข่งรถวันนี้
ไข่ไอ้นั่นน่ะหายไปเลย ตัวคล่องๆ
ใครแล้ว
ตัวคล่องๆคืออะไรวะ ตัวเล็กๆผอมๆเลย
ไอ้ใหม่อะ
เออ
ไอ้ที่ ไปเรียนมั้ย
ตัวเล็กๆเลยผอมบางเลยคล่องๆ
ไอ้ใหม่ที่ใหม่ๆไอ้ตอม
สับดีๆหน่อย หายไปเลยนะหายไปทั้งทีมเลย
ผมว่ามันน่าจะติดเรียนกันหรือเปล่าน่าจะปีสุดท้ายแล้วนี่น่าจะอาจจะฝึกงานอะไรอย่างเงี้ย หรือเปล่าไม่ไม่แน่ใจ
หายยกทีมเลย
เออเรียนที่เดียวกันเลย
ก็ยังดีอะได้ทีมนี้มาแทน โอ้ ลงไปเจอดำดี
ใช่สุดท้าย
สุดท้าย
วันนี้เขาเปิดตรงเวลามั้งเนี่ยผมว่าวันนี้
น่าจะตรง
ใช่ไหมมาถึงเราก็เข้ามาแล้วนี่
ใช่ใช่ผมมาเขาเปิดแล้วอ่ะ
โอ้แม่งปุยแม่งโหฟิตว่ะวันนี้
ลูกตายลูกตายเอาลูกหนึ่งลูกตาย
พูดซึ่งบอกน้องว่าวันจันทร์ผมไม่ลานะ แต่ผมอยู่พัทยานะไม่ต้องเล่น
โอเค
โอเค
ไปออก